บริสุทธิ์ไหม
นุ่มไหมเอาบอกเอาความจริง
บริ
นุ่มไหม
บริดุด
อ่ะโมเน่ใช้ทุกวันก่อน
เอาดีๆนุ่ม
มันได้ดู เช็ดตรงไหน วัน
เออ
เอาดีๆนุ่มไหมเอาแบบความจริง
ใช่เช็ดหน้าพ่อเลยลูก
นุ่มมา
อ๋อเย็นเย็น
กเลย
เห็นไหมล่ะ
นุ่มจัง
เออ
นุ่มมากเลย
เลย
แล้วมันเป็นยังไงเวลาเนื้อสัมผัส
มันหอม
มันกลิ่นเป็นยังไง
ดินหอมและดดดื้น
เออ แล้วมันเนื้อเนื้อสัมผัสดีนะ
เนื้อเนื้อสัมบัติด
เอีอ นุ่มพรีเมียมไหม
นุ่มนุ่มเบแม่
อ๋อมีการถีบเวที ยิ้มเอาแม่ไม่ใช่พ่อนะที่จะมาถีบอ่ะ อืม
นุ่มเบแม่
เออ เอาไปให้พ่อเช็ดหน้าพ่อเช็ดหน้าอีฟได้เลย
พูดเก่งเวอร์พ่อ
อ่ะเวทีเวที
ไหม
เวทีค่ะ
ทำงานเก่งเลยแหละ
ว่ามาหาโมเน่
เออ
จ้า
พ่อมาหาโมนี่มาเช็ดโมนี่จะเช็ดหน้าให้พ่อ
คือหน้าที่ไม่แต่งหน้าก็ต้องเช็ดอยู่แล้วนะ
บ้านบ้านนั่งตรงนี้
เออเห็นปะไม่เป็นขุยเลยนะคะดูจากหน้าพ่อแซง
บ้านนั่งตรงนี้
คลินิกนะครับตัวนี้นะคะเป็นสำลีที่บริสุทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
รับประกันความแบบว่าบริสุทธิ์จริงๆพรีเมียม
ผลิตมาจากใยฝ้ายธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ใยฝ้าย ถ
ก็เลูยพรีเมียมจริงๆ
ก อืม
แต่หมดนะที่พูดอยู่เนี่ยซื้อไม่ทันนะ ซื้อไม่ทันกันนะ
อืม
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 ได้
อ่ะพอแล้วนะข้อสุดท้ายนะ
ติดหนวดติดหนวด
กดลงไปเลยลูก
จุดได้จุดได้
กดลงไปเลย
แม่จุดได้
มามามาอ่ะมา
เฮ้ยมันเย็นอ่ะ
ทุกคน
เย็นไหม
มา สุดท้ายนะ
เย็นพอทน
โมเน่อย่าเอาจุดได้
หนึ่ง สุดท้ายอ่ะใช้คลินิกทุกวันใช้คลินิก
หมดแล้วจริงๆพี่
ได้ยินในดู
โมเน่ใช้สำลีจากแบรนด์คลินิกทุกวัน
มันจะแบบยืนในดู
รอซื้อเที่ยงคืนที่ช่องแม่เมย์นะ
วัน
เอาแบบยาวเอาแบบเอาแบบเจ็บคอ โมเน่ใช้สำลีจากแบรนด์คลินิกทุกวัน
แล้วโมเน่เดินแบบดูในดู
เฮ้ย
เหวี่ยงวีเหรอ
เจ็บคอยังแม่
เหวี่ยงเหวี่ยงเหวี่ยงวีเนาะ
ติดวีนเวอร์ เจนซีอ่ะ
หมูแล้วไง ว้าย
เสียงดังว่ะ
มันเริ่มเหมือนผู้ใหญ่แล้วนะเสียงหมูอ่ะ
ชุมน้ำเยอะๆให้ชุมน้ำ
ขอเสียงหมูตัวเด็กได้ไหม
เอาหมูตัว baby หมูตัว
เยอะ
เอาไปไป
baby
ๆชุมน้ำเยอะ
แล้วหมูหมูตัวใหญ่
หมูแก่อะ
โมเน่โมเน่ทำให้โลกของแม่มันตลก
มาได้กินหน้าแม่ด้วย
โมเน่
เออ
โมเน่เป็นอะไรไม่รู้ที่มันตลกมากๆอะ
มาได้ตรงนี้
มันเกินมาแต่มันยากนะเว้ยการทำ
อันนี้
อย่างเงี้ยเด็กทำได้อ่ะ
โซยังทำไม่ได้
เออมันไม่ได้ง่ายมันต้องกั้นลมหายใจอะไรไม่รู้
ทุกคนมันจะมี
โมเน่เด็ดไม่ได้
เกินเรื่อง
เอาติเอาอีกนะ
โมเน่เด็ดได้ไหม
ได้ได้ให้เช็ดได้ไปไม่เป็นไร อืม
อ่ะหมูตัวเล็กไปไหนละ
อืม
หมูตัวเล็กขอหมูตัวเล็ก
เอาเช็ดพ่อนะขอบคุณค่
อืม
ตืด
ะ
เอาเสียงเหรอ
เสียงหมูหรือเสียงพ่อกล
ไว้ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ทุกคนถ้าวันนี้กดไม่ได้นะคะรอเที่ยงคืนนะจะทิ้งโปรนี้ไว้
ไม่มัน
เป็นส่วนตัว
ถึงเที่ยงวัน
ใช่ครับ